สวัสดีครับครับโต๊ะนี้นะครับเนาะโต๊ะนี้เป็นมากันเป็นครอบครัวนะครับเอ่อปลูกอยู่บ้านไหนครับ
ครับ ไทยพัฒนาครับ
ไทยพัฒนาป่ะครับไทยพัฒนานี่แม้นหมายถึงแยกนากระแซงโอ้ครับผมปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นี่ปลูกมาหลายเดือนหรอครับ
อยากได้กระแซงเลยครับ หลายแล้วครับ
หลายหลอดแล้วเนาะครับเนาะ จักปีแล้วครับจำได้ปะ
จะมีที่แรก
โอ้ตั้งแต่เริ่มแรกเลยป่ะครับโอ้ปลูกหลายปีแล้วนะครับตัวนี้เอ่อปลูกจักไรครับปลูกข้าวโพด
ยี่สิบไร่ครับ
ยี่สิบยี่สิบไร่เนาะครับเนาะครับเดี๋ยวลองข้าวโพดจีที่นี่เดี๋ยวลองพันธุ์ไหนครับปลูกพันธุ์ไหนครับ
ทั้งเบิดทั้งพอทั้งแม่ หกร้อยครับ
หกร้อยเนาะครับ
ครับผม
มาเอาอยู่ร้านไหนครับ
ด้านนี้แหละครับ
ร้านสบายดีช็อปสาขา
บัตรชอบเลย
สาขาเอ่อบขสศูนย์ขาดนี่นะครับปลูกเอาเอาไปจักถุงครับ
เดชอุดมเลยครับ
อย่างงามเลย
เอาไปซองถุงครับ
เอาไปสองถุงครับเบอร์ใดเนาะครับ
เบอร์สามจุดห้าครับ
สามจุดห้าคันอ่า หกร้อยหรือว่าแปดสองสองหรือว่าพันใดครับหกร้อยเนาะครับเนาะ
หกร้อยครับ
อ่านะครับปลูกสองเอ่อปลูกหกร้อย
หกร้อย
ปลูก
สามมูลเครื่อง
ปลูกสามมุนเคิงครับ
หากมันใหญ่เนาะ
ปลูกไปแล้วนี่เป็นไงครับนอดีปะ
นอดีครับ
แบบว่างอกดีปะครับเกิดดีเนาะครับเนาะ โอ้งอกดีแล้วก็ปลูกแถวคูหรือปลูกแถวเดียวครับ
แถวคู
แถวคู
แต่ว่าที่
ต่างกัน
อ๋อแต่ว่าปลูกที่ผลปะครับ ระยะระยะแถว
เจ้าของคนนอนอยู่เตียงคนบ่ครับ
บ่โอ้นี่นี่นี่เนี่ยว่ะโอ้นี่มันขึ้นวิดีอาร์นี่กันวะ
หากมันเนาะ
ทางกัน
อ๋อแปลงทางกัน
เห็นบ่คิดขากัน จำเราได้อยู่
อ๋อครับ
มันดีมัน
แถวแถวอันนี้บานี้ถ้าเกิดว่าปลูกแถวคูเนี่ยอาจจะ อาจจะให้มันห่างๆเนี่ยจังหน่อยเนาะครับถ้าเกิดมันห่างได้ประมาณจัก ประมาณจัก สามสิบประมาณร้อยสามสิบร้อยยี่สิบเซนอ่ะจะพอดี
หากกำลังออก
โอ้ถึงเลย
ว้า
หกสิบ
โอ้ถ้าเกิดว่าสั่นตรงเน้นปุ๋ยปุ๋ยเน้นปุ๋ยหลายๆเนี่ย
นี่แต่ต้นบึกๆเนาะ
ครับอัดอัดปุ๋ยหลายๆเนี่ยนะครับเนี่ย
ลอกเมืองละบ่ทันเคย
มันเบิ่งต่างกันเลยเนาะ
อ๋ออ๋อเพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันทีแล้วมันก็ต้องการช่องอากาศนำเนาะครับเนาะ อ่านะครับ
โอ้ยต้นแห้งกันเนาะ
อ่ามันมีช่องอากาศมันก็สิ มันจะเหี่ยว
ด้วยกันนี่
ไปยากแห้งบ่
เออมันจะไปยากนะครับ
เหยียบกัน
เออนะครับเดี๋ยวสันสันอ่าเพราะว่าประสบการณ์ของน้ำคุณน่ะเพิ่นปลูก
กินน้ำน้ำมัน
ระยะอยู่ประมาณร้อยสามสิบเซนเพิ่นได้หลายครับได้สองตันสี่
โอ้ร้อยหนึ่งก็สิพอดีอยู่
อ่า
อร่อยเรื่องนี้ละบ่
แม่นครับลองคู
เนี่ยกำลังกันออกคือกันเนี่ย
แม่นครับ เพราะว่า
เอาเม็ดหนึงหรือเก้าสิบยังได้ซ้ำนี่
อ่าถ้าเกิดว่าย่นเขามาอีกก็อาจจะอาจจะดีกว่าเก่าดีดีกว่าดีกว่าเจ็ดสิบดีกว่าห้าสิบเนาะครับเนาะ
โอ้
แม่นเอาจักเม็ดหนึง
เมตรหนึ่งอ๋อ
ร้อยหนึ่งอาจจะพอดี
อ่าจังสันจังสันปีหน้าลองลอง
งามโพดงามโพด
ลองขยับเข้ามาอีกจักหน่อย
เอาสี่สิบก็เม็ดหนึงเนี่ยสิสี่สิบ แต่ว่าต้นใหญ่ต้นน้อยก็รับกัน
อ่าต้นใหญ่ต้นน้อยสลับกันครับ
มันทีพวก
มันบ่เสมอแล้วมัน
ที่
อืม
แปดต้องสอง
อ๋อ
แปดต้องสองบ้านม่วงนาดี
ครับครับจังสันเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้
ยอดดีนะครับ
อ่าตอนนี้มองหน้าดี
อันนี้แปลงห้องพ่ออย่างก่อนฮะ
ครับกระสันเดี๋ยวรอบหน้าจังสีอันนี้ขออนุญาตไปเบิ่งแปลงนำก็ได้ครับ
คมสันผลดี มายามเชียวนี่ก็อายุประมาณ
ครับ
ห้าสิบ
อ่านกระสังกอคุณเลยหลายด้วยครับเด้อครับผม
กว่ามื้อนะครับเริ่มเป็น
ฟักละลาย
ขอบคุณครับ
ดอกแล้ว
ตอนนี้กำลังจะออก
ใบกำลังห่อ
อ๋อกำลังจะออกฟังแล้ว
จ้ะ
ออกแล้วว่า
โอ้ดีดีดีครับ
ออกแล้ว
เป็นกล้วยนะครับ
พักซ้ำสิมี
โอ
กำลังออกโอ้ย้เบิ่งหากมันนะครับพี่น้อง
โอ้สุดยอดเลย แสดงว่าอาจจะได้สองรอบรอบที่สอง
ที่ยี่สิบนี่ก็ครบสองเดือน
ต้นใหญ่ต้นแข็งแรงนะครับ จีที
โอ
แปดสอง้สอง
ครับ ถ้าเกิดว่าเป็นหกร้อยนี่ เม็ดมันอมน้ำตาลน่ะล่องเมืองครับ เก็บเลย เอาแบบแบบด่วนเลย
ปีกายเพิ่นก็ใส่กันบ่ครับ
พอความชื้นมันบ่สูง
ใช่ขึ้นไป
ความชื้นบ่ค่อยสูง
น้ำน้ำให้ลอยมือติ
โอ้เป็นช่วงหน้าฝนโอ้ใส่ใส่ไอ้จีทีแปดสองในช่วงหน้าฝนเนาะ
อ่างดน้ำแล้วประมาณร้อยมื้อครับ ปล่อยน้ำจักร้อยมื้อแล้วก็พอมังๆแล้วอากาศอันเนี้ยก็เก็บเลยครับ
ใจมาเลยบ่ติดใจมาเลย
ส่วนใหญ่เขาเก็บ อ่ารถเกี่ยวเนาะครับเนาะ
ทั้งไทยโลด
อ่าจังซั่นได้การเลยครับ
ลงใส่ให้หน้านี่บ่หน้าฝน
กูกูฮู้
ถ้าเกิดว่าใส่รถเกี่ยวนั่นง่ายเลยครับ
ใส่แปลงนี่บ่ ปะโธ่
พอถ้าเกิดว่าเอาใส่มือมันสิเหนียวเนี่ย
แต่ปานนี้ก็ยังได้อยู่นะครับเนาะ
มันสิ
แต่ลูกเกี่ยวเบิดละแถวนี่
เกี่ยวล่ะจ้ะบ่
เออแม่นครับ
บ่ไหวดอกมันหลาย
แม่นแล้วก็สิบยี่สิบไร่เนี่ยโอ้ยบ่ไหวนะครับ
ยี่สิบไรมันบ่ไหว
เกี่ยวถามมาใส่พันธุ์ใดติ
ครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าจะได้แวะไปเล่นน้ำแปลงมันนำนะครับเทื่อนี้ขอบคุณหลายๆครับอันเรื่องดึงก็
ไปแวะบางโลด ปากทางนั่นก็แท่งแถวไทยนะครับ
ตามสบายเลยนะครับเด้อครับผมขอบคุณครับ
นี่เขาปลูกหลายอยู่
อืม